สวัสดีค่ะ จะมาสรุป ภูมิศาสตร์นะคะ เรื่องแผนที่และเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ แผนที่เป็นเครื่องมือที่สร้างขึ้นเพื่อแสดงลักษณะของพื้นผิวโลกและสิ่งที่ปรากฏบนพื้นผิวโลกบนวัสดุแบนราบด้วยการย่อขนาดให้เล็กลง โดยใช้มาตราส่วนและใช้สัญลักษณ์แทนสิ่งต่างๆที่มีอยู่จริงบนผิวโลก 2. ประเภทแผนที่ แผนที่ภูมิประเทศ แสดงข้อมูลรายละเอียดของผิวโลกที่เกี่ยวกับภูมิลักษณ์แบบต่างๆที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แผนที่เฉพาะเรื่องแสดงข้อมูล หลักเฉพาะเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เช่น แผนที่ประชากร แผนที่ป่าไม้ แผนที่ท่องเที่ยว เป็นต้น องค์ประกอบ แผนที่เฉพาะเรื่องจะมี เช่น มี ชื่อแผนที่ บอกพื้นที่และข้อมูล บอกสัญลักษณ์ บอกคำอธิบายสัญลักษณ์ บอกมาตราส่วนหรือสเกล บอกขอบระวาง ขอบระวางคือ latitude เส้นแนวนอน longitude เส้นแนวตั้ง เส้นโค้งแผนที่ ทิศ หรือ direction 3. ข้อมูลที่แสดงบนลูกโลกจำลอง ลักษณะ ผิวโลกแบ่งออกเป็นสองส่วนคือส่วนที่มีพื้นน้ำและส่วนที่เป็นแผ่นดิน ส่วนที่สมมุติขึ้นได้แก่ เส้นเมริเดียนและเส้นขนาน 4. รูปถ่ายทางอากาศ เป็นรูปที่ได้จากการถ่ายทางอากาศโดยใช้กล้อง ที่ติดไว้กับยาน 5. ภาพจากดาวเทียม เป็นภาพที่ได้จากเครื่อง ถ่ายภาพที่ติดตั้งไว้กับดาวเทียม ระบบพิกัดภูมิศาสตร์ 0เท่ากับองศา 1เท่ากับลิปดา 2เท่ากับฟิลิปดา ขอบคุณค่ะ